จูสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเองอาฮ่า and ตูมตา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 มนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม Minecraft EP 10 15ป่ะ เฮ้ยน้องเบาๆ อันนี้แล้วก็ โชคดีโคตรๆอ่ะ เพราะผมได้ทำการแลกสมุดจาก NPC มาโคตรเยอะ แล้ว NPC แต่ละก็ได้ตายไปแล้ว ไม่ เพราะจาก EP ที่แล้วที่ผมได้ฆ่ามัน ที่ผมพูดอุ๊ก แล้วนี่มาได้ไงเนี่ย เบาๆดีน้อง <laughs> ตีกับดาบงั้นเหรอ แป๊บหนึ่งนะ ชุด อยู่ไหนนะ ชุดนี่เหรอไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่นี่ไง ทาดา ก็กลายเป็นดาบสุดโหดที่ติดไฟ และก็ฆ่าเจ้าหมูนี่ได้ เจ๋ง โอเคนะผู้ชม นั่นผมขอฟาวเวลให้เยอะๆก่อนครับนะแต่ตอนแต่เวลเยอะๆเลยวู้ฮู้และก็เลเวล40วันสุดท้าย วู้ฮู้ ตอนนี้เราได้มีเลเวล40แล้วครับท่านผู้ชม วู้ฮู้ น่าก็มาตีบวกกัน ต่อ ขวานต้องเอาอันโหดๆ Connection ไม่ใช่ โทโอโออันนี้ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ Connection IV ไหนอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ จุด อ่ะกวาง แม่น้ำพริกแอ็กผม จุบ มันดิ้งนี่ ชุบ ไหนอ่ะ มันอยู่ไหน F D D D Fashion อ๋อนี่ไง ทารา แล้วก็ของธนูของผม อ้าวไม่ใช่เหรอ ชุด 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 power อยู่ไหน power power นี่แหละนี่ไม่ใช่ power ของผม นี่ power นี่ power นะ ตีบวกกันได้สิ งั้นช่างเถอะ ไม่เป็นไร เลเวล34นั่นเราจะตีบวกกันอะไรอีกอะ ชุดเกราะอ๋อใช่ใช่ใช่ชุดเกราะ เราทำชุดเกราะอะไรดี ว้าฮ่าฮ่าฮ่า เอาละครับท่านผู้ชม ผมจะบอกอะไรหน่อย มันเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากบอกเลย นี่นะครับผมได้คัดชุดเกาะทั้งหมดมาแล้วโดยที่ผมไม่ได้บอกท่านผู้ชม นั่นครับนั่นเราก็จะไปที่เกาะเพชรแล้วกัน อยากสวมใส่แบบเท่ๆแบบชุบชุบชุบ
ไว้งู
ชุบ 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 เรียบร้อย แล้วก็เอาขวานกับท็อตมา นี่ ไม่ใช่สินี่แล้วนี่ โอเคชอบชื่อดาบมากเลย
โอนตีนมันที่สุดนะเป็นหมด
ดาบสองคม เขียนว่าไข่นอนก่อนแล้วกัน ก็ตื่นเช้ามาวันใหม่ <coughs> เดี๋ยวละผู้ วัดโอเค
มา ซื้อใหม่ก่อนก็ต้อง
นั่นเราก็จะมาตีบวกนะครับ
บาท เป็นค่า
แป๊บนึงเคลียร์ของก่อน มีของให้เก็บไหมโอเค สวยครับสวยครับ ชึบ อ้าวของเต็ม ทำไงดีล่ะ เอาไว้กล่องนี้สิ ชึบ ชึบ ของเต็มอีกแล้ว แค่นี้เก็บของแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเราก็มาตีบวกกันเลย เออเกาะ ถอดก่อน ชึบชึบชึบ ชึบโอเค เราก็มาตีบวกกันเลย เอ้ยแป๊บนึงนะเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน เท้าอยู่ไหนเท้านี่ไง นี่ ทอดออันนี้น่าใสจัง แล้วก็ต่อไปอันนี้ connection
ไอ้ห่ากินน้ำหมดแล้วมันเด็กนี่ฮะ นะ
ดีจริงๆ
ไอ้ห่ากินน้ำหมดแล้วมันเรียกไปกินขวดอ่ะ
เอาเดิมที
ใส่มันด้าเลย
แล้วก็นี่
ไม่มา
เลเวลเหลือเท่าไหร่5เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ Fire Protection งานสุดท้าย เลเวล8อย่างนั้นเหรอ ได้ ตัดเลย โอเคเลเวล20แล้ว ไหนต่อ ปัด connection เท่างั้นเหรอ หมุนเท่าได้ไหมโอ้13เท่า ชุดโอเค น่าจะได้แล้วแหละแต่เนี่ย ไม่ได้หรอ เท่าแล้วอันนี้ ชิบ ทดาก็กำชุดเกาะสุดเทพ หน้าใสจุงเลย โอเค แต่ก็นี่ นี่ นี่ เรียบร้อยโคตรเท่ วู้ไปลองใช้กันโอ้ย ไม่รู้สึกเจ็บเลย โอ้อันนี้เจ็บจริงละโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เจ๋งเปี้ยงเลย ว้าวลอยน้ำได้ด้วย เจ๋ง ไม่ถึงอ่ะ ลอยน้ำ ให้เลย นั้นเดี๋ยวเราไปในเทอกันเลย ตัดตอนไปเสร็จเลยวู้ฮู้ ตัดตอนไปถึงอ่ะโอ้โหขี้ตอนนี้เรามาในเนเธอร์แล้ว วู้ฮู้ แทบไม่รู้สึกติดไฟเลย มันแค่แช่ และกับลาวาล่ะ ไม่น่าเสี่ยงเท่าไหร่เลยนะอาฮ่า ในการทดลองเราก็จะทำอย่างนี้แทนแล้วกันเพราะว่าผมกลัวตาย มันได้จริงไหม เอาน้ำมาใกล้ๆเลย อะไรวะเนี่ย อะไรของเขา ไม่รู้สึกเลยอะครับท่านผู้ชม วู้ฮู้ ไอตกเนี่ยมันรู้สึกจริงๆมันเจ็บ เอาละครับคลิปนี้ <coughs> ก็ต้องจบเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องอาฮ่าเอ็ดตูมตามด้วยครับแล้วก็อย่าลืมครับพิมพ์ภาษาอังกฤษตรงไหนเป็นภาษาไทยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่างน้อยเราก็ได้ แต่นะ กันไฟมามันก็ดีแล้ว นั้นเราEP หน้าเราจะมาทำอะไรกัน โปรดติดตามตอนต่อไปครับท่านผู้ชม